เอวันนี้พามาดูพระเจ้าตากนะ ดูความสวยงาม ไหน ดูไก่ ไก่พระเจ้าตาก เห็นไหม อันนี้ทางเข้า สวยไหม สวยไหม อาจจะเสียงดังนิด เสียงรถ มีคนมาไหว้พระเจ้าตากเยอะเลย เห็นไหม อันนี้ จะเป็นถนน นี่จะเป็นไก่พระเจ้าตาก เห็นไหม เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า วันนี้พามาไหว้พระเจ้าตาก ไหม ดูความสวยงาม อันนี้ จะอยู่ที่เชียงใหม่นะ กองพันสัตว์ต่าง ไหม เห็นไหม สวยงามมาก ข้างหลังจะเป็นทิวเขาสวยมาก อันนี้จะเป็นที่พัก สวยมาก จะเป็นอาคารที่พัก ก็จะมีคนมาเที่ยวชมนิดหน่อย เพราะช่วงนี้ช่วงโควิด ข้างล่างก็จะเป็นไก่ของพระเจ้าตาก อาจจะเป็นศูนย์การอะไรนะ ค่าย ค่ายของสัตว์ต่างอ่ะ เป็นค่ายทหาร เราจะให้ เราจะแอบมาดูเครื่องบินกันดีกว่า เห็นไหม เห็นไหม นี่ ไก่ ไก่เยอะมาก นี่จะเดินขึ้นไปไหว้ อันนี้จะเป็นรูปกิจไหม เพื่อนๆจะเห็นไหมเนี่ย เป็นรูป มองเห็นกันหรือเปล่า โอเค พาไปดูเครื่องบินดีกว่า นี่เป็นประตู ไหน อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งของรูป ใกล้ใกล้ไปไหม เห็นไหมเห็นไหม ความสวยงามของโบราณที่เขาวาดไว้ อันนี้จะเป็นเครื่องบินสองลำ เห็นไหม มองไกลๆเห็นนะเปล่า เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวพาไปดูรูปอีก จะเป็นรูปของโบราณที่สู้รบกัน ไหน ไปดูกัน ไปดูกัน ใคร ไหน มันจะเป็นภาพโบราณที่เขาสู้รบกัน จะเป็นภาพของชาวบ้านประชาชนสมัยก่อนที่ใช้ชีวิต ดูอีก ดูอีก มีอีกไหมเอ่ย อ๋อ อันนี้เป็นประตูเข้าด้านในของ สวย ความสวยงามดูเพื่อนๆดูความสวยงาม โอเค เราพามาไหว้พระเจ้าตากนะ นี่ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆให้ดู อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ นี่เป็นบท ที่ไว้กราบ โอเค เดี๋ยวยังไงจะถ่าย หาคลิป ถ่ายให้ดูอีกนะคะ มีหลายคลิปเลย กดติดตามให้ด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาต ไหว้พระเจ้าตากเนาะ โอเค ค่ะ